สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านสไตล์บ้านสวนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ บ้านหลังนี้ บ้านสวยค่ะ พื้นที่กว้าง ราคาประหยัดด้วยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวา อยู่ติดถนนพหลโยธินลำปาง อำเภอเกาะคา ตำบลนาแสง จังหวัดลำปางค่ะ มีพื้นที่ไว้นั่งเล่นนะคะ ตัวบ้านกว้างขวางค่ะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมเข้าพักได้เลยนะคะ สภาพใหม่มากทุกท่าน บ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นนะคะ สุดคุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวา สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป ติดต่อเจ้าของโดยตรงค่ะ นัดหมายเข้าดูแปลงจริงกันได้นะคะ โทรนัดล่วงหน้าด้วย เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ